ในวันนี้นะคะแล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะวันนี้ดิฉันบุรีที่อยู่ในสายเลือดของชาวจังหวัดสุพรรณบุรีที่ยาวนานนะคะในเรื่องของกิจกรรมทางด้านดนตรีนะคะคุณสุรพลสมบัติเจริญ คุณอะไรนะคุณพี่มันมีความกลมกลืนกับวิถีชีวิตของชาวจังหวัดสุพรรณบุรีที่กล่าวว่า รุ่นสู่รุ่นนะคะทีนี้ด้วยความหลากหลาย
สุพรรณอย่างที่ท่านรองได้บอกไปแล้วคือนอกจากเสียงเสน่ห์แล้วต้องไปหลายครั้งแล้วนะคะก็จะมี must try must taste must buy must see แล้วก็ must see
อื่นก็เป็นอีกหมุดหมายหนึ่งของการขับเคลื่อนเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีของ
ระดับว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศนะคะ งานสุพรรณเฟสติวัลเนี่ยเป็นเทศกาล
ก็ฝีมือทำอาหารอร่อยเรามีวัตถุดิบที่ดีเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี่คือเสน่ห์สุพรรณบุรีจะมีแค่ must see อย่างเดียวไม่ได้เพราะอย่างยกตัวอย่างในสุพรรณมาที่นี่สุพรรณบุรี 9 พฤศจิกายนคุณจะเจอ must see taste must taste คุณจะได้ลองรับประทานอาหารอร่อยในจังหวัดสุพรรณบุรี
ลดความเหลื่อมล้ำนะครับดนตรีบำบัดต่างๆ แต่ว่าการเขียนในใบสมัครยังคุยกับทางพี่แก่เลยว่า
พูดถึงงานสุพรรณเทวันเกิดขึ้นมายังไงผมก็ต้องพูดก่อนว่าผมเป็นเยาวชนเกิดจากจังหวัดของผมผมพูดตรงนี้ได้เลยครับว่าของผมอ่ะจะต้องแตกต่างจากทุกๆปีแล้วปีที่ทำก็ต้องดีกว่าปีที่เคยทำไปครับ
อ่ะ นี่
เมืองนะคะ ถือว่าสุพรรณบุรีอยู่ในแนวหน้าอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา
ต่อไปขอเรียนเชิญค่ะหัวหน้าส่วน